แล้วฉากหลังบัลลังก์เนี่ยครับท่านดูสิครับปกติมันมีงบประมาณอยู่แล้วแต่ถูกตัดไปท่านดูสิครับปูนเปลือยอยู่ตรงนี้นะครับแล้วยังมีแค่เส้นขีดอยู่เต็มไปหมดเนี่ยไม่ทำตอนนี้จะทำตอนไหนเอาไปทำรุ่นลูกรุ่นหลานอีกร้อยปีเหรอครับผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับถ้าไม่ทำแต่มันเป็นศักดิ์ศรีของรัฐสภาศักดิ์ศรีของสภาผู้แทนราษฎรถ้ามันสวยมันดีเป็นหน้าเป็นตาเป็นเกียรติวันนี้สภาผู้แทนราษฎรเป็นสภาที่เป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีของประเทศเป็นอันดับสองของโลกถ้าทำที่จอดรถครบแล้วเนี่ยจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกใหญ่ที่สุดวันนี้ท่านไปเดินดูสิครับท่านผลิตท่านไปเดินดูรอบสภาเลยครับไปดูวัดแก้วฟ้านะครับไปดูห้างสุพรีมสิครับเต็มหมดครับไม่มีที่จอดรถครับอันนั้นน่ะเหลือเลนเดียวครับที่เข้ามาสภาเราจะปล่อยอยู่อย่างนี้เหรอครับไม่ทำก็ได้แต่ต้องทำ
การทุจริตมันไม่ใช่ความเลวร้ายอย่างเดียวนะครับที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำงบประมาณการทุจริตการเอื้อพวกพ้องไม่ใช่ความเลวร้ายอย่างเดียวในการจัดทำงบประมาณครับแต่การตั้งโครงการที่ไม่จำเป็นผมคิดว่าก็เป็นความเลวร้ายอีกรูปแบบหนึ่งของการจัดทำงบประมาณเช่นกันเพราะเป็นการนำเอาภาษีของพี่น้องประชาชนมาใช้กับประเด็นที่ไม่ได้เร่งด่วนและไม่ได้เป็นประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนผมยกตัวอย่างง่ายๆครับโครงการหนึ่งที่มีการทำคำขอเข้ามาโดยสภานะครับอย่างเช่นการตกแต่งฉากหลังบัลลังก์ท่านประธานครับมูลค่าหนึ่งร้อยสามสิบสามล้านบาทมีการทำคำขอเข้ามาครับในงบปีหกเก้าจากทางสภาถึงแม้ท่านจะมีกระบวนการในการคัดเลือกที่โปร่งใสยังไงจะได้ผู้รับเหมาที่มาทำบริษัทที่มาทำที่ให้ราคาดียังไงแต่ในมุมมองของผมครับมันไม่ควรจะใช้เงินสักบาทจากภาษีพี่น้องประชาชนในการไปตกแต่งฉากหลังมูลค่าหนึ่งร้อยสามสิบสามล้านบาทซึ่งไม่ได้ทำให้การประชุมสภาของเรานั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นดังนั้นผมย้ำนะครับในประเด็นที่สามว่าแม้ว่ายังไม่มีการใช้จ่ายแม้ว่าอาจจะไม่มีหลักฐานว่ามีการเอื้อผลประโยชน์พวกพ้องแต่การตั้งงบประมาณกับโครงการที่ไม่จำเป็นก็เป็นความเลวร้ายอีกรูปแบบหนึ่งของการจัดทำงบประมาณ
แต่ท่านได้เชิญเจ้าหน้าที่ของสภาเนี่ยไปชี้แจงงบประมาณของรัฐสภาท่านเชิญเขาไปเนี่ยเขาเป็นข้าราชการตัวเล็กๆที่เลวร้ายที่สุดท่านไลฟ์สดท่านไลฟ์สดแล้วก็ต้อนเจ้าหน้าที่ตอบให้ได้แล้วท่านก็เป็นพระเอกท่านเป็นวีรบุรุษในโซเชียลแล้วก็ท่านก็ตัดต่อตัดตอนเอาไปลงใน TikTok เอาไปลงใน YouTube เจ้าหน้าที่ตัวเล็กๆเนี่ยเสียหายขนาดไหนท่านรับผิดชอบได้ไหมครับเนี่ยความเสียหายเนี่ยครับทัวร์ลงเจ้าหน้าที่สภาเขาแทบจะแทรกแผ่นดินหนี
ท่านบอกว่าผมตัดต่อบางส่วนเนี่ยผมเมื่อกี้รีบเปิดดูโซเชียลมีเดียของผมนะครับไม่มีนะครับไม่มีการตัดต่อคลิปสั้นอะไรไปลงในโซเชียลมีเดียของผมเลยนะครับและผมยืนยันมาตลอดว่าข้อดีอย่างหนึ่งของการถ่ายทอดสดคือมันดูคลิปเต็มได้ครับไม่ใช่ว่ามีบางคนถ่ายแค่บางส่วนของที่ประชุมแล้วก็เอามาลงแต่พอมีการถ่ายทอดสดเนี่ยถ้าเกิดมีคนทำแบบนั้นจริงเนี่ยย้อนไปดูได้ครับว่าบริบทที่มาที่ไปเป็นยังไงเพราะมันมีคลิปเต็มดังนั้นจะมากล่าวหาว่าผมไปตัดต่อคลิปอะไรลงนี่ผมคิดว่านี่เกินเลยมากนะครับฝากท่านประธานเช็คข้อเท็จจริงด้วยนะครับ ประการแรกครับท่านประธานได้พาดพิงถึงผมนะครับพยายามจะสื่อว่าผมมีเจตนา ในการไปฉุดกระแสหรือว่ารื้อรั้วบ้านจากการตรวจสอบคำของงบประมาณของสภาก็ต้องยืนยันว่าเจตนาไม่ใช่เป็นการรื้อรั้วบ้านนะครับผมทำหน้าที่ในฐานะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองซึ่งเราก็มีวาระในการตรวจสอบคำของงบประมาณของทุกหน่วยรับงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับการยกระดับประชาธิปไตย เรามีการตรวจสอบคำขอของทั้งสภาของทั้งกกตของทั้งปปชครับดังนั้นไม่ได้เพ่งเล็งมาที่งบประมาณสภาเพียงอย่างเดียวแต่มันก็บ่งบอกอะไรหลายๆอย่างนะครับที่สื่อมวลชนและก็สาธารณะนั้นตั้งคำถามกับการตั้งงบประมาณของสภาเป็นพิเศษในปีนี้ ประเด็นที่สองครับท่านประธานย้ำอยู่หลายรอบนะครับว่างบประมาณยังไม่ผ่านสภายังไม่มีการใช้จ่ายครับ ผมก็ต้องเรียนกับท่านประธานด้วยข้อเท็จจริงว่าผมคิดว่าคำพูดนั้นเป็นการพูดความจริงที่ยังไม่ครบถ้วนครับท่านประธาน จริงอยู่ครับว่างบประมาณปรับปรุงศาลาแก้วปรับปรุงห้องประชุมงบประมาณที่ท่านพูดถึงงบประมาณในการก่อสร้างอาคารที่จอดรถอาจจะยังไม่ได้มีการใช้จ่ายจริง แต่มีงบประมาณส่วนหนึ่งครับที่ทางสภาได้เตรียมใช้จ่ายไว้แล้ว มีการโอนงบประมาณบางส่วนจากงบหกเจ็ดในโครงการอื่น เตรียมไว้แล้วนั่นก็คืองบประมาณในการออกแบบอาคารที่จอดรถมูลค่าหนึ่งร้อยห้าล้านบาท มีการดำเนินการไปแล้วครับในการคัดเลือกบริษัทที่จะมาทำมีถึงขั้นการประกาศ ผู้ชนะในการคัดเลือกไปเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าตอนนี้ที่ยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญาครับก็เพราะว่ามีบริษัทอื่นที่เกี่ยวข้องเข้ามาทักท้วงเนื่องจากว่ามีการเปิด เวลาในการรับข้อเสนอสั้นเพียงแค่สิบวันนะครับดังนั้นจะบอกว่างบประมาณที่ผมพูดถึงหรือที่กรรมาธิการทำหน้าที่ในการตรวจสอบ
เดี๋ยวขออนุญาตท่านจะอภิปรายเลยหรือ ท่านผลิตจะอภิปรายเลยจะได้เดินเวลาของฝ่ายค้าน
ไม่ได้อภิปรายครับใช้สิทธิพาดพิงไม่เกินเจ็ดนาทีสามสิบหกที่ท่านใช้เมื่อวานครับความจริงผมเตรียมอภิปรายมาไม่ได้เกี่ยวข้องกับงบประมาณสภาด้วยซ้ำครับท่านประธาน
ท่านจะอภิปรายเลยไหม เนี่ย จะได้พูดนานๆไงจะได้จะได้
ผมสั้นๆครับไม่เกินใช้สิทธิพาดพิงครับไม่ใช่สิทธิอภิปราย
จะได้พูดนานๆเลยจะได้พูด
ท่านจะหักเวลาก็ไม่มีปัญหาครับแต่ผมเตรียมอภิปรายในกระทรวงอื่น
ครับ ครับตอนนี้ก็ใช้เวลาของฝ่ายค้านได้เลยท่านพูดได้เต็มที่เลย
ครับ ไม่มีปัญหาครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ไม่เกินเจ็ดนาทีสามสิบหกแน่นอนครับที่ท่านใช้เมื่อคืนจากนั้นประการที่สองผมย้ำนะครับว่าถ้าท่านจะบอกว่างบประมาณนั้นยังไม่มีการใช้จ่ายยังไม่ผ่านสภาก็ไม่จริงซะทีเดียวเพราะมีบางส่วนที่มีการเตรียมมีการโอนงบมาแล้วครับจากงบโครงการอื่นในงบหกเจ็ดนะครับเพื่อเตรียมมาใช้เพียงแต่ว่ายังไม่มีการเซ็นสัญญาเพราะว่ามีบริษัทอื่นทักท้วงเข้ามาถึงความเร่งรีบของกระบวนการนะครับ ประการที่สามครับท่าน พูดประมาณว่างบประมาณนั้นยังไม่ผ่านสภามันจะทุจริตได้ยังไงนะครับอันนี้ก็ขอชี้แจงกับท่านประธานสั้นๆครับว่าผมคิดว่าการทุจริตมันไม่ใช่ความเลวร้ายอย่างเดียวนะครับที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำงบประมาณ การทุจริตการเอื้อพวกพ้องไม่ใช่ความเลวร้ายอย่างเดียวในการจัดทำงบประมาณครับ แต่การตั้งโครงการที่ไม่จำเป็น ผมคิดว่าก็เป็นความเลวร้ายอีกรูปแบบหนึ่งของการจัดทำงบประมาณเช่นกันเพราะเป็นการนำเอาภาษีของพี่น้องประชาชนมาใช้กับประเด็นที่ไม่ได้เร่งด่วนและไม่ได้เป็นประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชน ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับโครงการหนึ่งที่มีการทำคำขอเข้ามาโดยสภานะครับอย่างเช่นการตกแต่งฉากหลังบัลลังก์ท่านประธานครับมูลค่าหนึ่งร้อยสามสิบสามล้านบาทมีการทำคำขอเข้ามาครับในงบปีหกเก้าจากทางสภา ถึงแม้ท่านจะมีกระบวนการในการคัดเลือกที่โปร่งใสยังไงจะได้ผู้รับเหมาที่มาทำบริษัทที่มาทำที่ให้ราคาดียังไงแต่ในมุมมองของผมครับมันไม่ควรจะใช้เงินสักบาทจากภาษีพี่น้องประชาชนในการไปตกแต่งฉากหลังมูลค่าหนึ่งร้อยสามสิบสามล้านบาทซึ่งไม่ได้ทำให้การประชุมสภาของเรานั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ดังนั้นผมย้ำนะครับในประเด็นที่สามว่าแม้ว่ายังไม่มีการใช้จ่ายแม้ว่าอาจจะไม่มีหลักฐานว่ามีการเอื้อผลประโยชน์พวกพ้องแต่การตั้งงบประมาณกับโครงการที่ไม่จำเป็นก็เป็นความเลวร้ายอีกรูปแบบหนึ่งของการจัดทำงบประมาณ ส่วนประเด็นสุดท้ายครับชี้แจงครับสั้นๆ ท่านได้กล่าวทิ้งท้าย เมื่อคืนนะครับก็มีสื่อหลายสำนักก็หยิบไป เ, เขียนคำพูดลงในหน้าข่าวนะครับว่า ถ้าท่านผลิตเก่งจริงให้ไปตรวจสอบงบประมาณโครงการกระทรวงอื่น ก็ต้องบอกว่าผมทำหน้าที่ตรงนั้นอยู่แล้วครับท่านประธาน ผมตรวจสอบงบประมาณของพี่น้องประชาชนทุกบาททุกสตางค์ด้วยมาตรฐานเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงไหนไม่ว่าจะเป็นหน่วยรับงบประมาณไหนไม่ว่าหัวหน้าส่วนราชการจะเป็นใคร แต่ผมต้องย้ำแบบนี้นะครับ ว่าในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผมจะมีความชอบธรรมอะไรครับ ในการไปตรวจสอบงบประมาณของกระทรวงอื่นของหน่วยงานอื่น ถ้าหน่วยงานตั้งต้นสังกัดผม ยังถูกมองว่ามีการตั้งงบประมาณที่ไม่สมเหตุสมผล ดังนั้นครับอันนี้เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงให้ความสำคัญ ในการตรวจสอบงบประมาณของสภาเช่นกันแต่ก็ไม่ได้ละเลยการตรวจสอบงบประมาณของกระทรวงอื่นด้วยมาตรฐานเดียวกัน ผมทิ้งท้ายแบบนี้นะครับเมื่อวานท่านบอกว่า สิ่งที่ผมได้ทำหน้าที่ของผมไปนั้นอาจจะทำให้สภาเสียหาย ผมก็ยืนยันครับว่าการตั้งคำถามของผมในฐานะตัวแทนประชาชนไม่ได้ทำให้สภาเสียหายหรอกครับ แต่ถ้าผู้บริหารสภาไม่สามารถตอบคำถาม ที่ประชาชนสงสัย ได้อย่าง ดีเพียงพอจนทำให้ประชาชนหมดข้อสงสัยว่างบประมาณของสภานั้นสมเหตุสมผลหรือไม่อันนั้นต่างหากครับที่จะทำให้สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้เสียหายครับขอบคุณท่านประธาน
ครับขอบคุณครับ คือ จะได้เข้าใจกันนะครับ สภาผู้แทนที่เราอยู่ ผมต้องขอบคุณนะครับ ต้องขอบคุณท่านอดีตประธานรัฐสภา ท่านชัยชิดชอบนะครับที่ได้กล้าหาญ ที่จะ ตั้งงบประมาณนะครับ ที่จะสร้างรัฐสภาใหม่ นะครับจนมีที่อยู่อาศัยของ รัฐสภาในวันนี้ ถ้าไม่มีท่านชัยชิดชอบวันนี้ไม่มีสถานที่แห่งนี้ สอง ต้องขอบคุณท่านชวนหลีกภัย ท่านอดีตประธาน รัฐสภา ที่ท่านกล้าหาญ ที่จะเข้ามาใช้สถานที่แห่งนี้โดยที่ยังไม่ได้รับมอบยังที่ไม่รับการส่งมอบ และท่านใช้มาจนห้าปี นะครับอันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่าน และผมก็ต้องขอบคุณท่านวันมูฮัมหมัดนอมทา นะครับที่ท่านกล้าหาญนะครับที่จะปรับปรุงซ่อมแซม แล้วก็ต่อเติมสิ่งที่มันขาดไป คืองบประมาณ หมื่นกว่าล้านที่ใช้ ก่อสร้างรัฐสภาแห่งนี้ จริงๆแล้วมันสองหมื่นกว่าล้าน ถูกตัดงบประมาณ ก็ขอให้มีที่อยู่ก่อน นะครับขอให้มีที่อยู่ก่อน งบประมาณที่ถูกตัดไปค่อยตั้งงบประมาณแต่ละปีแต่ละปีเพิ่มเติม เพื่อให้ครบ ตามแบบแผนแม่บท นะครับแบบแปลน ต้นแบบนะครับที่เขาได้ออกแบบไว้ นะครับดังนั้นเนี่ย ถามว่าจำเป็นไหม คืองบประมาณ แต่ละกระทรวงทบวงกรมหรือแต่ละหมู่บ้านตำบล นะครับของรัฐสภาก็เหมือนกัน กว่าจะถูกบรรจุในเล่ม งบประมาณ สองหมื่น กว่าหน้านี้ ยากลำบากที่สุด ของสภาผู้แทนราษฎรขอไปหมื่นกว่าล้าน อนุมัติมา แปดพัน ล้าน ถูกตัดถูกตัดบางโครงการที่จะพัฒนา ก็ไม่ได้สักปี นะครับดังนั้นเนี่ย ความยากลำบากที่เราได้มาเนี่ยนะครับ ในฐานะที่เป็นผู้บริหารของรัฐสภาผมยืนยันปกป้องงบประมาณของสภาเต็มที่ นะครับ ท่านผลิต ท่านเป็นประธานกรรมาธิการ พัฒนาการเมือง เรามีกรรมาธิการติดตามงบประมาณ เรามีกรรมาธิการ ตำรวจเรามีกรรมาธิการปปช ไม่มีปัญหาครับท่านจะตรวจสอบงบประมาณก็ไม่เป็นไร แต่ท่านได้เชิญเจ้าหน้าที่ของสภาเนี่ย นะครับไปชี้แจงงบประมาณของรัฐสภา ท่านเชิญเขาไปเนี่ยเขาเป็นข้าราชการตัวเล็กๆ ที่เลวร้ายที่สุด ท่านไลฟ์สด ท่านไลฟ์สดแล้วก็ต้อนเจ้าหน้าที่ ตอบให้ได้ แล้วท่านก็เป็นพระเอก ท่านเป็นวีรบุรุษในโซเชียล แล้วก็ท่านก็ตัดต่อตัดตอน เอาไปลงใน TikTok เอาไปลงใน YouTube เจ้าหน้าที่ตัวเล็กๆเนี่ยเสียหายขนาดไหน คือกรรมาธิการสามสิบห้าคณะเนี่ย ไม่มีคณะไหนที่ ไลฟ์สดทุกนัด การจะไลฟ์สด ประชุมกรรมาธิการเนี่ยต้องขออนุญาตที่ประชุม แล้วต้องเป็นเสียงส่วนใหญ่ด้วย ปกติกรรมาธิการนี้ ถ้าจะเผยแพร่ข้อมูลได้เนี่ย จะต้องมีรับรองบันทึกการประชุมก่อนถึงจะเผยแพร่ได้ ท่านรับผิดชอบได้ไหมครับเนี่ยความเสียหายเนี่ยครับ ทัวร์ลงเจ้าหน้าที่สภา เขา แทบจะแทรกแผ่นดินหนี ถ้าเอาไปถ่ายทอดถ้าเอาไปตัดคลิปให้มันเต็มก็ว่าไปอันนี้คือตัวอย่างผมไม่อยากจะตำหนิท่าน นะครับ การกระทำทุกอย่างเนี่ยนะครับ คือ วัตถุประสงค์ของแต่ละท่านเนี่ยนะครับขอให้บริสุทธิ์ นะครับการทำงานเพื่อประชาชน ในเรื่องของ เอ่อ ความไม่จำเป็นเนี่ย ท่านก็ไปเป็นกรรมาธิการวิสามัญดิ งบประมาณท่านก็ไปพิจารณาในห้องงบประมาณ ของสภานี้อันไหนจำเป็นไม่จำเป็นมีเหตุผลหมดกว่าจะมาถึงตรงนี้ แล้วฉากหลังบัลลังก์เนี่ยครับ ท่านดูสิครับ ปกติมันมีงบประมาณอยู่แล้วแต่ถูกตัดไป ท่านดูสิครับ ปูนเปลือยอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วแล้วยังมีแค่เส้นขีด อยู่เต็มไปหมดเนี่ย ไม่ทำตอนนี้จะทำตอนไหน เอาไปทำรุ่นลูกรุ่นหลานอีกร้อยปีเหรอครับ ผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับถ้าไม่ทำแต่มันเป็นศักดิ์ศรีของรัฐสภาศักดิ์ศรีของสภาผู้แทนราษฎร ทำให้มันสวยมันดีเป็นหน้าเป็นตาเป็นเกียรติ วันนี้ สภาผู้แทนราษฎร เป็นสภาที่เป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีของประเทศ เป็นอันดับสองของโลก ถ้าทำที่จอดรถครบแล้วเนี่ย จะเป็นอันดับหนึ่งของโลกใหญ่ที่สุด วันนี้ท่านไปเดินดูสิครับท่านผลิตท่านไปเดินดูรอบสภาเลยครับไปดูดูวัดแก้วฟ้านะครับ ไปดูห้างสุพรีมสิครับเต็มหมดครับ ไม่มีที่จอดรถครับอันนั้นน่ะเหลือเลนเดียวครับที่เข้ามาสภา เราจะปล่อยอยู่อย่างนี้เหรอครับ ไม่ทำก็ได้แต่ต้องทำ ทำให้มันจบครับให้มันเรียบร้อย เพราะฉะนั้น ขอเถอะครับ ท่านไป ท่านตรวจสอบได้ทุกเวลา ผมจะบอกให้การตรวจสอบสภาเนี่ย ตอนหมูกระทะนะครับ ตอนหมูกระทะนี่สตงปปชมาตั้งสำนักงานชั่วคราวอยู่ในสภาเลยตรวจสอบเต็มที่ เพราะฉะนั้น ท่านตรวจสอบได้ตลอดเวลา แต่เราจะต้องพัฒนา สมัย สมัยที่สภาเก่าอู่ทองในเนี่ย มีโรงฉายภาพยนตร์ บรรจุได้หนึ่งร้อยถึงสองร้อยคน เด็กนักเรียนชาวบ้านเข้ามาเยี่ยมชมสภาก็ ก็ฉายหนังให้ดู หนังประชาธิปไตยหนังความเป็นมานะครับของรัฐสภาไทย วันนี้เขาจะทำเป็น สี่ ดี ทำเป็นแอนิเมชันที่ทันสมัย นะครับเพื่อรองรับ คนที่มาเยี่ยมชมสภาแขกบ้านแขกเมืองมา งบแค่ แปดพัน ล้านครับ งบสามล้านล้านเนี่ยฝ่ายนิติบัญญัติได้แค่เท่านี้ นะครับกว่าเราจะต่อสู้ นะครับ งั้นก็ถ้าท่านจะ พูดต่อก็ได้นะครับแต่ผมอยากจะให้เข้าใจนะครับว่า เราตั้งใจอันไหนที่มัน ชำรุดทรุดโทรมถ้าไปดูเสาไม้สักสิครับ ห้าปีมานี้นะครับมันเริ่มผุก่อนแล้วข้างบนยอด ไอ้พื้นไม้เริ่มผุเริ่มพังแล้ว ถ้าเราไม่บำรุงรักษาเนี่ยนะครับ ไม่ตั้งงบประมาณที่มาคอยดูแลประตูอ่าก็ใช้การไม่ได้หลายอันห้องน้ำก็ไม่ดี นะครับเราจะเป็นต้องตั้งงบประมาณเพื่อที่จะดูแลรัฐสภา นะครับก็ ขอร้องท่านผลิตนะครับ ก็ท่านตรวจสอบได้เต็มที่นะครับ นะครับหรือท่านเชิญครับ
เรียนท่านประธานครับต้องขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงนะครับความจริงตั้งใจว่าจะจบแล้วแต่ท่านประธานพาดพิงมา ที่มันเสียหายในหลายประเด็นที่ไม่เป็นตามข้อเท็จจริงด้วยนะครับ ประการแรกนะครับผมย้ำอีกรอบนะครับว่าผมทำหน้าที่ในฐานะกรรมาธิการพัฒนาการเมือง เราศึกษาคำของงบประมาณของหน่วยรับงบประมาณที่เกี่ยวข้อง กับการ ยกระดับประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นสภากกตปปชนะครับไม่ได้ล่วงเกินไปทำหน้าที่ในการตรวจสอบงบประมาณของกระทรวงอื่นเพราะว่าพันธกิจของเราคือการพัฒนาการเมืองและผมเชื่อว่าท่านประธานก็น่าจะเห็นตรงกับผมว่า งบประมาณของสภาถูกจัดอย่างไรส่งผล ต่อความเข้มแข็งของประชาธิปไตยและความศรัทธาที่ประชาชนมีต่อประชาธิปไตยแน่นอนอันนี้คือประการแรก ประการที่สองครับเรื่องการถ่ายทอดสด นะครับ ทุกครั้งนะครับที่จะมีการถ่ายทอดสดการประชุมกรรมาธิการเราก็ดำเนินการตาม แนวปฏิบัติที่ได้มีการแจ้ง มาจากทางเจ้าหน้าที่ซึ่งเข้าใจว่าเป็นนโยบายของผู้บริหารสภามาอีกทีหนึ่งนะครับทุกครั้งเราก็เคยมีการขอมติเพื่อรับรองเป็นหลักการไว้แล้วนะครับว่าหากไม่มีวาระอะไรที่เกรงว่าจะมีข้อมูลที่ละเอียดอ่อนก็จะมีการถ่ายทอดสดเพื่อให้ประชาชนได้รับรู้และก็มีการแจ้งกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในห้องประชุมก่อนที่จะมีการเริ่มการประชุมนะครับดังนั้นอันนี้ก็ยืนยันเช่นกันและแม้ท่านประธานจะมีการเปลี่ยนนโยบายเล็กน้อยนะครับประมาณหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่มีการประชุมเรื่องของงบประมาณสภาผมก็ปฏิบัติตามครับไม่มีปัญหาแต่ประการใดนะครับ ข้อที่สามท่านบอกว่าผมตัดต่อบางส่วนเนี่ยผมเมื่อกี้รีบเปิดดูโซเชียลมีเดียของผมนะครับไม่มีนะครับไม่มีการตัดต่อคลิปสั้นอะไรไปลงในโซเชียลมีเดียของผมเลยนะครับและผมยืนยันมาตลอดว่าข้อดีอย่างหนึ่งของการถ่ายทอดสด คือมันดูคลิปเต็มได้ครับ ไม่ใช่ว่ามีบางคนถ่ายแค่บางส่วนของที่ประชุมแล้วก็เอามาลงแต่พอมันมีการถ่ายทอดสดเนี่ย ถ้าเกิดมีคนทำแบบนั้นจริงเนี่ยย้อนไปดูได้ครับว่าบริบทที่มาที่ไปเป็นยังไงเพราะมันมีคลิปเต็ม ดังนั้นจะมากล่าวหาว่าผมไปตัดต่อคลิปอะไรลงนี่ผมคิดว่านี่เกินเลยมากนะครับฝากท่านประธานเช็คข้อเท็จจริงด้วยนะครับ ข้อที่สี่ครับ ท่านบอกว่าผมเชิญเจ้าหน้าที่ตัวเล็กตัวน้อยนี่เป็นคำพูดท่านนะครับมา ผมเชิญเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรมาครับ และครั้งแรกมีการมอบหมายหัวหน้าส่วนของสำนักแผนและนโยบายมาแต่เขาตอบไม่ได้ครับว่ารายละเอียดของโครงการเป็นอย่างไรรอบที่สองเราก็เลยมีการเชิญหรือว่าท่านเลขาธิการก็เลยมีการมอบหมายหัวหน้าสำนักอื่นๆที่เกี่ยวข้องมา ความจริงวันนั้นเนี่ยผมก็เอะใจแล้วนะครับผมเห็นว่าเรื่องมันใหญ่กว่าที่ผมคิดไว้ตั้งแต่ต้นผมก็เลยมีการถามไปว่าเชิญท่านประธานกับท่านรองที่เกี่ยวข้องมาด้วยเลยดีไหมแต่ได้รับแจ้งว่าท่านรองที่รับผิดชอบในส่วนนี้เนี่ย ติดภารกิจอยู่ต่างประเทศนะครับไม่งั้นผมก็จะเชิญทางผู้บริหารมาแหละครับซึ่งน่าจะตอบข้อสงสัยของผมได้ดีที่สุดนะครับแล้วถ้าไปย้อนฟังวันนั้นนะครับท่านประธาน ผมก็พูดชัดหลังจากที่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ชี้แจงว่าผมรู้สึกว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ไม่ได้เชื่อตามที่ชี้แจงหรอกเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นต้นคิดของโครงการนี้เขาแค่มาชี้แจงและมาปกป้องตามหน้าที่ที่เขาได้รับมอบหมายมานะครับ ประเด็นถัดไปครับท่านอาจจะภูมิใจ ว่าสภาผู้แทนราษฎรของเราใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ แต่ผมอยากจะแชร์กับท่านนะครับว่ามีงานวิจัยหนึ่งที่เขาเขียนมานะครับ ว่ายิ่งห้องประชุมสภาในประเทศไหนเนี่ยมีขนาดใหญ่เนี่ย มักจะเป็นประเทศที่คะแนนประชาธิปไตยไม่ค่อยสูงมากนักนะครับดังนั้นสำหรับผมแล้วเนี่ยเรื่อง ขนาดของห้องประชุมไม่ได้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุด หรือว่าเร่งด่วนที่สุดในการพัฒนาประชาธิปไตยของบ้านเรานะครับ ประเด็นถัดไปครับเหลืออีกสองประเด็นครับที่จอดรถครับ ผมก็ย้ำตลอดในการประชุมนะครับผมไม่ปฏิเสธครับว่าณเวลานี้เนี่ยประชาชนที่มาติดต่อธุระเจ้าหน้าที่ที่มาชี้แจงเนี่ยมีปัญหาเรื่องที่จอดรถจริงครับ แต่คำถามที่ผมตั้งก็เหมือนกับที่ท่านประธานพูดเมื่อคืนแหละครับ ว่าพอเราค้นพบ ว่าแบบดั้งเดิมเนี่ยมีการ วางพื้นที่ที่จอดรถไว้ต่ำกว่าเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดหรือว่าถ้าคำนวณจากตัวพรบ ตัวข้อบัญญัติของกทมว่าควรจะมีกี่ที่เนี่ย คำถามที่ผมตั้งคือว่าถ้าจะเพิ่มขึ้นมาให้ถึงเกณฑ์ที่กำหนดเนี่ยทำไมความรับผิดชอบตรงนี้คนที่ต้องควักเงินมาจ่ายกลายเป็นภาษีของพี่น้องประชาชนเท่านั้นครับไม่ได้บอกว่าที่จอดรถมันเพียงพอแล้วนะครับแต่ว่าตั้งคำถามว่าทำไมคนที่ต้องรับผิดชอบความผิดพลาดในอดีตถึงกลายเป็นประชาชนและก็ภาษีที่เขาต้องจ่ายขึ้นมา ส่วนประการสุดท้ายครับท่านบอกว่าอยากให้ผมตรวจสอบงบประมาณกระทรวงอื่นผมก็ยืนยันว่าทำอยู่แล้วนะครับตอนจริงผมก็เตรียมอภิปรายเรื่องอื่นนะครับแต่ท่านมาพาดพิงผมผมเลยต้องพูดเรื่องสภานะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะยื่นใบสมัครไปที่ทางพรรคนะครับเพื่อสมัครไปเป็นกรรมาธิการวิสามัญงบประมาณปีนี้แล้วก็จะทำหน้าที่ตรงนั้นอย่างเต็มที่แล้วก็พิสูจน์ให้เห็นว่าห้องประชุมงบประมาณที่เราใช้กัน สองสาม เดือนเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นปัญหาที่ต้องมีการปรับปรุงถึงหนึ่งถึงหลักหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทนะครับ ทิ้งท้ายแบบนี้ครับท่านประธานผมไม่อยากจะเปลืองเวลาสภามากกว่านี้แต่ว่า ทางกรรมาธิการพัฒนาการเมืองก็ทำหน้าที่ของเราต่อไปนะครับเรามีการขอเอกสารบางอย่างเพื่อมาตรวจสอบเพิ่มเติมเมื่อวานท่านก็พูดว่าท่านยินดีให้มีการตรวจสอบก็ยังไงขอให้ท่าน คุยกับทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการส่งเอกสารมาให้ทางกรรมาธิการดำเนินการต่อด้วยนะครับและถ้าจำเป็นต้องมีการบรรจุวาระการประชุมครั้งถัดไปเดี๋ยวผมจะเรียนเชิญท่านมาเองครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านผลิตครับ ผมอยู่ต่างประเทศนะครับผมตั้งใจไว้นะครับว่าเออเดี๋ยวจะหาเบอร์โทรท่าน แล้วก็จะเชิญท่านผลิตและท่านอะไรนะพันทินน่วมเจิมใช่ไหมทั้งสองท่านเนี่ย เดินไปกับผมแล้วก็นักข่าวทุกช่องเลย งบหกเก้าเนี่ยผมจะอธิบายให้หมดเลย นะครับแล้วก็เรื่อง ข้อผิดพลาดเรื่องที่จอดรถเนี่ย ไม่ใช่ข้อผิดพลาดเป็นการตัดลดงบประมาณลงมาดังนั้นเนี่ยเพื่อให้ก่อสร้างได้เนี่ยเขาก็ตัดงบในส่วนที่ ยังมีอนาคตที่จะทำได้ตัดออกไปนะครับนั้นเราตรวจสอบอดีตได้นะครับเสร็จแล้วขอสื่อสื่อได้ได้ออกเอาศาลาแก้วออก ขึ้นเอาขึ้นจอหน่อยครับ ครับ เอาไปหลายๆภาพเลยครับ เนี่ยครับคือศาลาแก้วเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับ มันมันเปลือยอยู่นิดนึงแล้วก็ ไม่มีใครเดินเข้าไปหรอกครับ ทีนี้ อนุสาวรีย์ของรัชกาลที่เจ็ดจะมาตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างศาลาแก้วสองหลังนี้นะครับซึ่ง ถ้าวันที่เราเปิดพระอนุสาวรีย์เนี่ยสภาพนี้อยู่ไม่ได้ครับ ถึงต้องออกแบบ นะครับให้มีน้ำพุแล้วก็รั้วรอบขอบชิดติดแอร์นะครับให้แขกผู้มีเกียรติเข้าเข้ามาอยู่ทุกวันนี้ไอ้ไม้ไม้ที่เปื่อยๆเนี่ยครับเริ่มผุพังลงมาแล้วนะครับอันนี้เป็นความจำเป็นนะครับนั้นต้นปีหน้าจะต้องเปิดแล้วนะครับลานสักการะอะไรทั้งหลายนี่ก็ต้องจัดให้เรียบร้อยหมดนะครับเดี๋ยวเชิญท่านผลิตไปเดินกับผมนะทุกอย่างชี้แจงท่านหมดนะในเรื่องของสภาของเรานะครับยังไงเราก็ต้องปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับเอาแล้วนะ นะครับ ขออนุญาตต่อไปเลยนะครับ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ